อันนี้คือ
ก็ไอ้บั
<laughs> วิถีผู้ประสบภัยของจริง
น โบเฝอนี่
สู่นั่งอยู่ด่าน นั่งอยู่ด่านบ่มีรถไปบ่มีรถบ่มีรถผู้ประสบภัยของแท้
นะ ก็นี่เฝอก็คือเฝอไง
นี่ละ
แต่พอเขามันทำสำเร็จแล้วมันเป็นโพงมันโพตามตัวเลยเนี่ย
ผู้ประสบภัยของแท้อีหลี อ๋อ
มันก็ทั้ง
กระจกรถขุ่นมาก มองไม่เห็นอะไรเลย
พูด
ผู้ประสบภัยของแท้ ของแท้จ้าลากกระเป๋า
น้ำว่าด้วย ทรหดอดทน นั่งรถมาตั้งแต่ ลาว เข้าสู่
วันนี้ก็ ซาปาซาใจ หมอกนะไม่เท่าไหร่ฝนปล่อยด้วยจ้า มาหน้าพายุอีกแล้วค่ะ ก็คือเหมารถ ตู้ VIP มาจาก เดียนเบียนฟู ออกมาตั้งแต่ประมาณทุ่มครึ่ง2 ทุ่ม แล้วก็ ถึงตี 2ดีที่โรงแรม พิตาชิโอเขา ให้เข้าไป พักข้างในตรงล็อบบี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอเช็คอินโรงแรมตอน บ่าย 2ค่ะ เดี๋ยวนี้มาหาอะไรกินกันเนาะ ก็เดินออกมาทั้งๆที่แบบว่าฝนปรอยน้ำก็ไม่ได้อาบจ้า
ค่ะหลังจากที่พวกเราเดินไปเรื่อยๆนะคะก็ไปเจอคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะคะคือคองคาเฟ่นะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าครัวซองแล้วก็กาแฟมะพร้าวที่นี่นะคะคือดีมากค่ะแล้วก็ แก้วแบบบิ๊กเบิ้มมากค่ะราคาก็ อยู่ใน เรียกว่ายังไงดีคะไม่ได้ถูกไม่ได้แบบแพงเวอร์เกินไปค่ะก็คือเหมาะสมกับคุณภาพของสินค้าเขานะคะแนะนำเลยค่ะ ทานเสร็จนะคะก็ไปเดินรอบๆนะคะก็ ฝนโปรยปรายเล็กน้อยนะคะวันนั้นอากาศ <laughs> ดีค่ะอากาศดี เย็นๆนะคะชื่นใจค่ะ เดินไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะคะ ก็ แวะหา ของร้อนนะคะ ของร้อนทานนะคะ ก็คือทุกคนก็ หิวอะค่ะ ก็คือทานกาแฟก็เหมือนยามเช้า แล้วก็มาเจอร้านนี้นะคะ คล้ายๆบะหมี่แต่ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ อร่อยค่ะ
ค่ะ เราก็ออกไปทานอาหารเช้ากันแล้วนะคะ ก็เดินเที่ยวกันรอบๆเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาที่โรงแรมนะคะ ก็เดี๋ยวรอไปเช็คอิน ไปดูห้องกันค่ะ ก็ห้องสะอาดนะคะ กว้างขวางมาก เราจองมาเป็นเตียงทวินนะคะ ก็นี่เลย โห นอนสบายมากเลยค่ะ
เราพักอยู่ชั้นไหนนะ วันนี้เราอยู่ที่ พิสตาชิโอ ซาปาเวียดนามค่ะ ตรงนู้นคือซันพลาซ่า แล้วก็ รถไฟ วิ่ง ตรง นี้นี่แต่รถไฟวิ่งไปแล้ว เดี๋ยวเราจะ ออกไป กินข้าวตอนเย็นกัน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไป เย็นมาก อากาศเย็นเวอร์ รีวิวก็ปังอยู่นะคะ หมอกก็คือแบบ ปังมาก
And when we're apart and I'm missing you, I close my eyes and all I see is you.
ค่ะ หลังจากเราถ่ายรูปวิวสระว่ายน้ำเสร็จแล้วเราก็อาบน้ำแต่งตัวมาทานข้าวกันที่เวียดเทคกิ้งนะคะ ก็อาหารอร่อยมาก บรรยากาศดี เย็นชื่นใจ มากๆเลย ใครที่มาเที่ยวซาปาก็แนะนำเลยค่ะ เวียดเทคกิ้งนะคะ ชนะเลิศใดๆคือ ที่ถ่ายรูปเยอะมากค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเดินเที่ยว
ซันพลาซ่า
ตอนเย็นนะคะ
ตอนกลางคืน
ก็คือมาเดินแถวๆทะเลสาบ แถวตึกซันพลาซ่านะคะก็
เลย เดี๋ยวไปหาที่
เดี๋ยวจะเดินเล่นไปเรื่อยๆค่ะ
กินข้าว
อากาศเย็นสบายๆ
นะจ๊ะ
ไปหาร้าน นั่งชิลนะคะ หาร้านนั่งดื่ม แล้วก็ทานอะไรกรุบกริบนะคะ ก่อนกลับโรงแรมไปพักผ่อนนะคะ ก็ชม บรรยากาศ บอกเลยว่าที่นี่ประดับไฟสวยมากตามร้านอาหารนะคะ แบบ ชอบมาก
เว้น
ถ่ายรูปสวยมาก เดินไประหว่างทางก็
อันนี้
มี เหมือน สินค้า
จาก
ร้านของฝาก
ชาวเขาหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะคะ
ก็
ขายเต็มเลย
หมดแล้วอ่ะ เอาไม่เห็นเหรอ Next station ไม่มีชื่อ ลงเลย <laughs> ออกจาก พิสตาชิโอพาซิโอของพ่อเป็ดแล้วเราก็จะไป สวนดอกไม้ ไม่ใช่สวนดอกไม้ สวนสาธารณะ Garden House โอเค bye bye Thank you. Enjoy. Welcome drink. Welcome drink. กบกบ เก๊กใส่อยู่นะ
ค่ะ และอันนี้ก็จะเป็น รถที่จากร้าน Peace House นะคะ มารับเราที่โรงแรมนะคะ ไปยังร้านเช่าชุดมองโกนะคะ อันนี้รวมในแพ็กเกจเช่าชุด หน้าแล้วก็ผมที่เรา ไปเช่ากันนะคะ ก็คือ 350,000 ดงนะคะ พวกเราก็เลือกชุดกันเสร็จนะคะ พี่ๆนะคะ เขาก็มาช่วยแต่งตัวนะคะ ใส่ชุดทำผมแต่งหน้าให้นะคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ เป็นกันเองมากๆ เป็นสาวมองโกล วันนี้เป็นสาวมองโกล ผมหลุดมาแล้วจ้าสาวมองโกล พี่ดูผมยุ่งเป็นอันนี้เลย ผมมันสั้นน่ะ สาวมองโกลผมหลุดแล้วจ้า อันนี้เราเช่าชุดที่ร้านพีชกัดกัดหมู่บ้านกัดกัดแล้วเราจะไปน้ำตกกันนะจ๊ะ แสงดีมาก เขาแต่งหน้าให้ด้วยนะ เช่าชุดแต่งหน้า นี่เราเดินลงไปตรงนู้น
ขี่ด้วยฉันไม่ขี่ฉันเดินเฉย
ถ่ายกับม้าเฉยๆใช่ไหม
มีคนขึ้นไปขี่ด้วย ไอ้กลุ่มนี้ใช่ไหมเนี่ยไอเด็กที่เรียนตูดฉัน
แม่สาวมองโกถ่ายรูปเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยว จะไปคาเฟ่ ผมหลุดหมดแล้วหนึ่ง <laughs> ผมหลุดแล้วหนึ่งจ้า ไปค่ะ พาดู พี่ไปถ่ายรูปกับม้า 30,000 บาท 10 นาทีหนึ่งคน หน้าฉันก็ผอมมากเลย
Roadtrip รถใจลาวเวียดของเราใน EP ที่ 2 ขอลากันไปที่น้ำตกสวยๆ จากหมู่บ้านกัดกัดวิลเลจนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะไปขึ้นเขาฟานซีปันกันค่ะ